ค่ะ ต่อไปเป็นข้อ หกสิบหก นะคะ ข้อ หกสิบหก จะเป็นเรื่องของ เอ่อ แก๊สแล้ว ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกแก๊สต่างๆนะคะ อืม พวกเทอร์โมไดนามิกนั่นเอง ทีนี้โจทย์เขาบอกว่า กระบอกสูบบรรจุแก๊สอุดมคติ จำนวน ห้า โมล ถ้ากระบอกสูบได้รับความร้อน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จูล โดยไม่มีงานใดๆเกิดขึ้น อุณหภูมิของแก๊สในกระบอกสูบจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ถ้าโจทย์บอกมาอย่างนี้ นั่นคือโจทย์ต้องการวัดเราเรื่องเทอร์โมไดนามิก อืม ทีนี้คำว่าเทอร์โมไดนามิกก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกแก๊ส พวกการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิความดันอะไรอย่างนี้แหละ ทีนี้ เรื่องนี้เนี่ยเขาวัดเรื่องกฎข้อที่หนึ่งของเทอร์โมไดนามิก ฟึบ โอเค กฎข้อที่หนึ่งของทางเทอร์โมไดนามิกกล่าวไว้ว่า พลังงานภายใน อันนี้คือพลังงานภายในเดลต้ายู เท่ากับปริมาณความร้อนที่ให้เข้าไป บวกกับงานที่เกิดขึ้น เป็นงานที่เกิดจากแรงภายนอก เท่านั้น โอเค คือ คือเป็นงานที่คิดจากแรงภายนอกนะคะ นั่นหมายความว่า ถ้ามีงานจากแรงภาย ถ้าเกิดมีแรงภายนอกกระทำกับระบบ ทำให้ระบบเกิดการเปลี่ยนแปลงทางปริมาตรหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะเกิดงานเป็นบวก แต่ถ้าเกิดระบบทำงานเอง งานตรงนี้จะเป็นลบ อืม เข้าใจปะ อืม ทีนี้ เดลต้ายู คืออะไร เดลต้ายู คือพลังงานภายใน อืม พลังงานภายในของระบบก็คือพลังงานจลน์ของแก๊สนั่นเอง ก็จะเท่ากับ สามส่วนสอง เอ็น อาร์ ที หรือเท่ากับ สามส่วนสอง เอ็น เค บี ที โอเค ตัวแปรเริ่มเยอะ R คืออะไร R คือค่าคงที่ของแก๊สใช่ไหมคะ เขาได้ให้ค่าคงที่ของแก๊สไว้ให้ด้วยนะ จากนี่ถูกปะ อืม นี่คือ R R คือค่าคงที่ของแก๊ส เท่ากับ แปดจุดสามหนึ่ง จูลต่อโมล ต่อ เคลวิน โอเค อันนี้คือค่าคงที่ของแก๊สที่เขาให้มา อืม ทีนี้พลังงานภายในก็จะขึ้นกับ N คือจำนวนโมลนะคะ R คือค่าคงที่ของแก๊ส T ก็คืออุณหภูมิมีหน่วยเป็นเคลวิน อืม ดังนั้นพลังงานภายในของเรา ก็จะมีตัว T เนี่ยแหละ เป็นตัวเปลี่ยนแปลงถูกปะก็คือทำให้อุณหภูมิเปลี่ยน มันขึ้นกับอุณหภูมิอย่างเดียวเลยถูกปะ N กับ R นี่ก็เป็นอะไรที่เป็นค่าคงที่ของ เป็น เป็นค่าคงที่ของสมการนี้อยู่แล้วใช่ไหม ก๊าซหนึ่งหนึ่งก็มี N คงที่ถูกปะอืม แล้วก็จะเท่ากับ สามส่วนสอง N เค บี ที N นี้คือจำนวนโมเลกุลนะ อืม จำนวนอนุภาคคือ N N ใหญ่ แต่ N เล็กนี้คือจำนวนโมล นี่เป็นโมล อันนี้เป็นอนุภาคเนาะ จำนวนอนุภาคว่ามีกี่อนุภาค เค บี ก็เป็นค่าคงที่ของแก๊สอีก ค่าคงที่อีกอันหนึ่งเหมือนกัน โอเคนะ T ก็คือ อุณหภูมิในหน่วยเคลวินเหมือนกับอันนี้เลย โอเคนะ ดังนั้นพลังงานภายในคิดได้จากสอง สองสูตรนี้ก็คือ เอ็น อาร์ ที หรือว่า เอ็น เค บี ที นั่นเอง ทีนี้ มารู้จักพลังงานภายในแล้ว รู้จัก Q Q คืออะไร Q คือ เอ่อ ปริมาณความร้อน อืม มันคือปริมาณความร้อนที่ให้กับระบบ หรือว่าระบบคายออกนั่นเอง ถ้าให้กับระบบ ก็จะ ก็จะเป็นบวก ใส่ลงในระบบ แต่ถ้าเกิดเป็นลบคือระบบคายออกมา ถูกปะ อืม ระบบคายความร้อนก็จะเป็นลบ ถ้าเราให้ความร้อนให้ความร้อนกับระบบก็จะเป็นบวก เหมือนต้มน้ำอย่างเงี้ย แล้วก็เอา อ่า จุดไฟใช่ไหม เราก็เหมือนกับการให้ความร้อนกับน้ำอย่างเงี้ย ก็จะเป็นการให้ปริมาณความร้อนก็จะเป็นค่าบวก ถ้า W W คือ W คืออะไรคะ W คืองาน งานเกิดได้จากสองลักษณะ W เกิดได้จากสองลักษณะ ก็คือเป็นงานที่เกิดจาก แรงภายนอก กับงานที่เกิดจากแรงภายใน ก็คือระบบทำ ถ้าแรงภายนอกปุ๊บก็เหมือนกับว่าเราเอาไปกด สมมติว่ามีก๊าซอยู่อันนี้ฟึบ เราก็กด กระบอกสูบอัดเข้าไปเหลือเท่านี้ อย่างนี้เป็นต้น อืม อันนี้ก็คือเป็นงานที่เกิดจากแรงภายนอก ในสูตรนี้ งานที่เกิดจากแรงภายนอกจะเป็นค่าบวก แต่งานที่เกิดจากแรงภายในจะเป็นค่าลบ ก็คือกระบอกขยายนั่นเอง สมมติว่าอยู่ๆดีๆกระบอกก็ขยายขึ้นมาเอง โดยที่ไม่มีอะไรไปทำมัน คือมีแรงจากภายในเนี่ย ดันมันออกไปก็จะเป็นลบ โอเคนะ ดังนั้น กฎข้อที่หนึ่งทางเทอร์โมไดนามิกก็จะมีพลังงานภายในจะเท่ากับผลบวกของพลังความร้อนที่ได้รับกับงานจากแรงภายนอก โอเคปะอืม อันนี้คือกฎข้อที่หนึ่งทางเทอร์โมไดนามิก ทีนี้เรามาดูข้อ หกสิบหก ข้อ หกสิบหก เขาบอกว่ากระบอกสูบบรรจุแก๊สอุดมคติ แก๊สอุดมคติก็คือแก๊สที่เอ่อมีลักษณะเป็นอุดมคตินะ คือจะไม่เจอในปัจจุเอ่อเขาเขาเรียกว่าไม่เจอใน ในธรรมชาติ เป็นแก๊สที่เราคิดขึ้นมาเพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณนะคะ ทีนี้ ในม.ปลายเราก็ใช้แก๊สอุดมคติถูกปะอืม ก็คือ เขาจะบอกไว้ว่าแก๊สอุดมคติเนี่ย มันจะไม่มีแรงดึงดูดระหว่างมวลแก๊สระหว่างกันถูกปะแต่ละอนุภาคแก๊สจะไม่มีแรงดึงดูดระหว่างกัน แล้วก็อนุภาคแก๊สจะเป็นทรงกลมอะไรแบบเนี้ย ค่อนข้างจะแบบ ideal มาก อืม ก็คืออุดมคติมากๆเลย ชนกันแล้วเด้งออกด้วยการเอ่อโมเมนตัมแบบยืดหยุ่นเดะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งความจริงมันไม่เป็นแบบนั้น แต่เราก็คิดเป็นแก๊สอุดมคติไปก่อน เขาบอกว่ามีจำนวนห้าโมล นั้น n เท่ากับห้าถูกปะ แล้วเขาก็บอกว่าถ้ากระบอกสูบได้รับความร้อน สี่พันสองร้อย เอ่อ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จูล โดยไม่มีงานใดๆเกิดขึ้น ไม่มีงานนะคะ อุณหภูมิของแก๊สในกระบอกสูบจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ทีนี้เราก็ใช้กฎข้อที่หนึ่งของทางเทอร์โมไดนามิกในการคิด ก็คือ delta U เท่ากับ Q บวก W ใช่ปะเมื่อกี้พี่บอกไปแล้ว delta U คือพลังงานความร้อน เอ่อ พลังงานภายใน อันนี้คือพลังงานความร้อน แล้วก็ W คืองานที่เกิดจากแรงภายนอก อืม ฟึบ เขาบอกว่าไม่มีงานใดๆเกิดขึ้น ดังนั้น W เป็นศูนย์ถูกปะคะ ก็จะเหลือสมการแค่ว่า delta U เท่ากับ Q อืม delta U เท่ากับ Q ก็คือพลังงานความร้อนที่ได้รับจะเปลี่ยนไปแปลง จะเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานภายในทั้งหมดเลย โอเคไหม เขาบอกว่าพลังงานความร้อนให้ไป สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จูล อืม เท่ากับพลังงานภายใน สูตรของพลังงานภายในคืออะไรคะ ก็คือ สามส่วนสอง N R T ถูกปะ พี่เลือกใช้สูตรนี้เพราะว่า เอ่อ เขาให้จำนวนโมลมาเป็นตัว เป็น เป็นจำนวนโมลนะ ก็ใช้ค่า n ไปถูกปะ อืม N R T ทีนี้เขาบอกว่า อุณหภูมิของแก๊สในกระบอกสูบจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างไร เราก็สิ่งที่เราต้องหาคือหาอุณหภูมิถูกปะ อืม ที่เปลี่ยนแปลงไป โอเค ดังนั้น เราก็จัดการแก้สมการเลย แทนค่า n เท่ากับห้า R เขากำหนดมาให้เท่ากับ แปดจุดสามหนึ่ง ถูกไหมคะ อืม นี้ก็จัดการแก้ธรรมการธรรมดา ฟึบ ได้ สามส่วนสอง คูณ ห้า คูณกับ แปดจุดสามหนึ่ง คูณกับ T จะเท่ากับ สอง สี่ เก้า สาม อืม ฟึบ แก้สมการต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำการ นี้ โอเค ทำการตัดเอา สาม ตัดกับ สอง สี่ เก้า สาม ได้เท่าไหร่เอ่ย แปด สาม หนึ่ง ถูกปะ อืม ห้าส่วนสอง คูณกับ แปดจุดสามหนึ่ง T จะเท่ากับ แปดร้อยสามสิบเอ็ด ฟึบฟึบ เอา แปด สาม หนึ่ง ตัดกับ แปด เอ่อ แปดจุดสามหนึ่ง ตัดกับ แปด สาม หนึ่ง ได้ หนึ่งร้อย อืม ห้าส่วนสอง T เท่ากับ หนึ่งร้อย ถูกปะ ดังนั้น T จึงเท่ากับ เอา ห้า ตัด หนึ่งร้อย เหลือ ยี่สิบ คูณ สอง เข้าไปเป็น สี่สิบ ฟึบ T จะเท่ากับ สี่สิบ อุณหภูมิคือหน่วยเคลวิน ถูกไหมคะ ดังนั้น ฟึบ ข้อนี้จึงตอบว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงเอ่ย ถ้าสมมุติเราได้รับความร้อนอย่างเงี้ย อุณหภูมิที่เราได้มันควรจะเป็นอุณหภูมิของแก๊สมันควรจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ถ้าเราได้ได้รับความร้อนนึกถึงการต้มน้ำ อุณหภูมิสูงขึ้นถูกไหม ฟึบ ดังนั้นเราต้องมีการเพิ่มอุณหภูมิไม่ใช่ลดลง เพราะเราได้รับ ถูกปะ อืม ถ้าเป็นการคายความร้อนอะถึงจะลดลง ดังนั้นตัดข้อหนึ่งข้อสองออกไปเลย ทีนี้ข้อสามข้อสี่ต่างกันแค่ตัวเลข เราคิดออกมาว่า อุณหภูมิจะเท่ากับ สี่สิบ เคลวินถูกไหม สี่สิบ เคลวินถูกไหม ดังนั้นอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นเท่ากับ สี่สิบ เคลวินถูกไหมคะ โอเค ดังนั้นตอบข้อสี่เลย มีตรงตามคำตอบเด๊ะ ดังนั้นข้อนี้โจทย์ข้อนี้เป็นการวัดเรื่องเทอร์โมไดนามิก ซึ่งเราต้องรู้สูตรข้อหนึ่ง ของเทอร์โมไดนามิก ได้กล่าวไว้ว่า ได้กล่าวไว้ว่า เดลต้า Q เอ่อ เดลต้า U เท่ากับ Q บวก W ถูกปะ อันนี้คือกฎข้อหนึ่งของทางเทอร์โมไดนามิก พี่จะทวนให้นะ เดลต้า U จะเข้ากับ สามส่วนสอง เอ็น อาร์ ที ถูกไหมคะ หรือว่า สามส่วนสอง N ใหญ่ K B T สองสูตรนี้แล้วแต่โจทย์เนาะว่าเขากำหนดค่าค่าอะไรให้มา เราก็ใช้เลือกใช้สูตรนั้น โอเคนะ Q คือปริมาณความร้อน W คืองาน ซึ่งถ้าเป็นงานที่เกิดจากแรงภายนอกจะเป็นบวก แต่ถ้าเกิดเป็นแรงภายใน ก็จะเป็นลบ โอเคนะ ปริมาณความร้อนถ้าให้กับระบบก็จะเป็นบวก ถ้าระบบคาย ก็จะเป็นลบ ให้ระบบ อันนี้ก็ระบบคายเนาะ โอเค เป็นลบ ดังนั้นกฎข้อหนึ่งของเทอร์โมไดนามิกเป็นอย่างนี้ ทุกคนจำโจทย์ สมการนี้ให้ได้นะคะ แล้วก็ใช้ให้เป็น ก็จะสามารถแก้โจทย์ข้อนี้ได้แล้วง่ายๆเลย ตอบ สี่สิบ เคลวิน เพิ่มขึ้นเนาะ เพราะได้รับอุณหภูมิเข้ามา โอเค